กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆก็เช้าวันนี้นะคะ เป็นเช้าวันศุกร์สุดหรรษาของพี่ๆหลายๆท่านที่ทำงานราชการหรือหน่วยงานราชการหรือที่จะหยุดเสาร์อาทิตย์นะ วันนี้เป็นวันที่ดีของพี่ๆหลายๆท่านเลยเนาะก็โอ้โหวันนี้ใครมีนัดกินหมูกระทะก็ยินดีด้วยนะคะ ก็วันนี้ค่ะ EP ที่ 215 นะ พบกับน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ตรงกับวันที่ 27 นะคะ ก็ใครที่ว่างเว้นจากการทำงานหรือ แบบตื่นเช้ามาไม่รู้จะทำอะไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยเนาะพี่เนาะพระของน้องการันตีว่าเป็นพระบ้านแท้ๆนะคะ ส่วนแท้ไม่แท้รบกวนพี่ๆพิจารณาด้วยตัวท่านนะ แต่พระของน้องการันตีเลยว่าเป็นพระบ้าน พระของน้องสวยตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอน ตอนนี้ส่งไปรษณีย์ที่เดียวเลยนะคะ พี่ๆก็ ส่งของวันนี้นะคะ ส่วนวันเสาร์นะ วันเสาร์ไม่ได้ส่งเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ส่งของจะยกยอดไปส่งวันจันทร์ทีเดียวเนาะพี่เนาะน้องขออนุญาตแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะพี่นะ วันนี้ค่ะมีพระมาให้เลือก1ชุด สวยถูกใจทักไลน์มาที่ 0992107401 ค่ะ หรือสายด่วนสายตรงมาได้ที่ 0620890157 เนาะพี่เนาะก็ราคานะคะหลักร้อยค่ะพี่น้องบอกเลยหลักร้อย วันนี้มีหลวงพ่อเงินสวยมากพิมพ์นิยมเดี๋ยวให้ดูเลย ให้เปิดให้เป็นองค์แรกเลยพี่ จริงๆเมื่อวานนี้มีหลายท่านโทรมาเลยนะ เพราะว่าพระของน้องนะพี่เป็นพระบ้านแท้ๆนะคะ ก็ราคาแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยทุกท่าน พี่ๆท่านใดนะคะ รับหลายองค์เราคุยกันได้ ปิดพระแล้วรบกวนพิจารณา โอนให้น้องด้วยนะคะพี่นะ รายการแรกจ้ะพี่ผิวสวยๆแบบนี้เลย เช้าๆแบบนี้ ตื่นมาแบบมัวขี้ตา รีบ เติมพลังไฟให้กับตัวเองนะคะ เช้าวันศุกร์สุดหรรษารายการนี้ค่ะพี่เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ พิมพ์นิยมโอ้โหเก่าปึกเลยพี่ดูรายการนี้นี่พี่ดู ขอราคานิดนึงนะพี่นะขอราคานิดนึงนะคะ รายการนี้นะพี่ชมก่อน ดูให้ชอบชมไม่ใช่นะคะ พี่ดูนี่ เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ รายการนี้ค่ะใครรอฟังราคา เดี๋ยวรอฟังราคานะพี่นะ บอกเลยพี่ตกใจอ่ะตกใจว่าแบบอุ้ยน้องโบ รีบปิดเลย ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะพี่นะไม่ได้มีมาบ่อยๆสภาพสวยเดิมแบบนี้นะเก่าๆเลย พี่ดู น้องก็พยายามที่จะส่องแล้วก็ซูมให้เห็นรายละเอียดกันแบบชัดๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ พี่วัดบางคลานนะพี่นะรายการนี้น้องการันตีว่าเป็นพระบ้านเลย พระบ้านแท้ๆนะพี่นะแบ่งปันกันมาละองค์เนี้ยคือ ปล่อยมาให้นี่แบบ เจ้าของก็แบบโอเค แบ่งให้ก็ได้ <laughs> วันนี้เอามาแบ่งปันให้พี่ๆเผื่อถูกตาต้องใจพี่ๆท่านใดนะคะ ก็ชมไม่ชอบดูให้ใช่พิจารณาด้วยตัวท่านเนาะพี่เนาะรายการนี้น้องเปิดที่ 2,400 บาทค่ะ 2,400 บาทค่ะพี่ สวยมากเก่ามากรายการนี้สวยมากเก่ามาก 2,400 บาทนี้น้องบอกเลยว่า ตรงปก รายการนี้น้องขอเป็นโอนอย่างเดียวนะพี่นะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะเพราะว่าเก็บเงินปลายทางชาร์จเยอะมากแล้วก็เสี่ยงตีกลับด้วยนะคะรายการนี้เปิดอยู่ที่ 2,400 บาทค่ะ ส่งให้ฟรีค่ะน้องแพ็คของอย่างดีดูรอยยิ้มของท่านนะใครพระเขามีเจ้าข้าวเจ้าของนะเอาจริงๆเขามีเจ้าข้าวเจ้าของใครที่เป็นเจ้าข้าวเจ้าของรายการนี้รีบทักรีบโทรกันมา น้องโบ standby รอรับสายพี่ๆอยู่ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้อกระไหล เนื้อปากกาเนาะเนื้อปากกาเนาะนี่พี่ดูขอบข้าง มีรอยบากรอยมีรอยบากรอยตะไบนะคะพี่นี่ชมให้องค์ หมุนให้รอบองค์เลยนะ น้องอาจจะไม่ได้แม่นไม่ได้เก่งเรื่องบล็อกเรื่องพิมพ์ต่างๆนะคะก็ถ้าทราบชื่อพาน้องก็แจ้งให้เนาะพี่เนาะ ใครโทรมานะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนี่รอยจานนี่พี่ดูรอยจาน แจ่มแจ้งชัดเจนนะคะหลวงพ่อเดิม สวยเดิมค่ะพี่รายการนี้เปิดอยู่ที่ 1,000 ค่ะ300 บาท 1,300 บาทเลยเนาะพี่เนาะชมไม่ชอบดูให้ใช่พิจารณาด้วยตัวท่านนะคะพี่ นี่นานๆมานะพี่นะเนื้อแบบนี้นานๆเจอนะคะพี่ สวยค่ะสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนน้องไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะน้องโบไม่ใช่มิจฉาชีพนะพี่นะ ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจกับพี่ๆทุกท่านเลยรายการนี้เปิดอยู่ที่ 1,300 บาทถ้วน 1,300 บาทถ้วนค่ะวันนี้มีราคาพุ่งๆมาแค่2องค์เท่านั้นนะพี่นะ รายการต่อไปนะคะเดี๋ยวน้องขอซูมหลวงพ่อเดิมให้ดูสักหน่อยแล้วกันเนาะ นี่พี่ดู 1,300 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมจ้ะ รายการนี้นะ ได้มาราคานิดหนึ่งขอราคานิดหนึ่ง 1,300 บาทกันเลยเนาะพี่เนาะ ใครนัดรับชนมือชนได้เลยนะคะเพราะวันที่8นี้เดี๋ยวจะขึ้นเขียงผ่าคลอดแล้วนะคะพี่ขึ้นเขียงผ่าคลอดแล้วอะ รายการนี้ค่ะเปิดอยู่ที่ 1,300 บาทถ้วนเนาะพี่เนาะ ด้านหลังเป็นแบบนี้มีรอยจานที่ก้นชัดเจนสวยเดิมมากรายการนี้เนาะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเช่นกันแต่องค์เนี้ยน้องไม่ทราบปีนะคะพี่ก็ สวยเดิมเช่นกันค่ะผิวเหลืองๆแบบนี้เลย เปิดที่900 บาทค่ะพี่รายการนี้เนาะ หลวงพ่อเงินเปิดที่900 บาทค่ะใบหน้าแบบนี้เลยนี่สังคตินะ ฐานแบบนี้เลย ใต้ก้นนะคะ ด้านหลังค่ะชมด้านหลังได้ เช้าๆแบบนี้เช้าวันศุกร์แบบนี้เนาะตอนนี้ระดับน้ำแม่น้ำยมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมากๆแล้วก็ตอนเนี้ยคือน้องอยู่ติดแม่น้ำแต่ว่าคือก่อนที่เราบ้านน้องก็จะถมดิน มันก็เลยเหมือนแบบสูงกว่าบ้านหลังอื่นนิดนึงคือ รอบๆเนี่ยน้ำเข้าหมดแล้วนะยกเว้นบ้านหนู <laughs> เนาะพี่เนาะ อนาคตนี่มีพายเรือส่งของมีพายเรือไปปิดพระมีพายเรือไปส่องพระตามบ้านแน่ๆจริงๆเพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีพระให้พี่ๆได้ชม รายการต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ เอ๊ะใช่ไหมเนาะ ใช่ค่ะ หลวงปู่หมุนรายการนี้มีโค้ดนะคะพี่ดูขอบข้างเขาเป็นเนื้อแบบนี้ สีเขาจะไม่เหมือนกันนะ พี่ดูเนี่ยเห็นไหม เป็นเนื้อแบบเนี้ยไม่เคยเห็นนะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องไว้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าช่องน้องโบบารมีพระเครื่องมีพระมาให้พี่ๆได้เลือกชมทุกๆวันค่ะ แต่ละ EP นะใหม่เก่าขาเขากันไปถ้าเป็นใหม่ชุดใหม่แบบทั้งชุดน้องจะแจ้งเลยแต่ชุดนี้นะคะมีก็มีใหม่เก่าขาเขากันไปเนาะพี่เนาะรายการนี้ผิวหิ่งๆเลยเนาะพี่เนาะพี่ดู น้องซูมให้ดูให้เห็นเนื้อเลย นี่ ต่อให้น้องคลอดนะคะถ้าแบบนั่นก็จะอัดคลิป ลงให้ชมถ้าไหวนะพี่นะแต่ถ้าไม่ไหวอาจจะลาคลอดสักประมาณ 2-3 วันเนาะพี่เนาะเพราะว่านอนโรงพยาบาลก็ประมาณ2คืน3วันประมาณนี้นะคะก็อย่าลืมนะอย่าลืมน้องนะคะพี่ๆถ้าแฟนได้พระดีๆมาเดี๋ยวน้องส่งให้ทางแชทแล้วกันเนาะ พี่ๆท่านใดนะคะที่มีไลน์สามารถแอดไลน์มาได้เลยนี่ โค้ดนะคะพี่3641ค่ะพี่3641ค่ะอันนี้เป็นหลวงปู่หมุนนะพี่นะหลวงปู่หมุนนี่ พี่ดูเส้นเสี้ยนเส้นขอบตัดเขานะนี่ ดูขอบตัดเป็นแบบนี้ เปิดที่700บาทจ้ะ เปิดที่700บาทนะพี่นะรายการนี้นะหลวงปู่หมุน รบกวนพิจารณาด้วยตัวท่านนะคะใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนาะพี่เนาะก็มีรูปประคำแบบนี้แล้วก็ตรงสังคติก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ เล็บแดงเลย ไปจับไอ้นี้มา ตอนนี้พยายามขนของหนีน้ำและต้องเตรียมการไว้เพราะว่าเวลามาไวมากรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญแบบนี้ผิวหิ่งๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อท่านสั่งค่ะพี่อันนี้วัดวัวหลุงนะคะพี่ปีเก่าปีลึกปีเก่าปีลึกเลย2480นะพี่ดูเส้นเสี้ยนมองด้วยตาเปล่าอ่ะพี่ดูมองด้วยตาเปล่ายังเห็นเส้นเสี้ยนทะลุแบบนี้เลยอ่ะ นี่พี่ดู รายการนี้เป็นพระสายใต้นะคะพี่ดูตรงห่วงนะเนี่ยพี่ดู เป็นพระสายใต้นะคะ เส้นเสี้ยนทะลุปูโป่งกันแบบนี้เลย นี่ รายการนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญนะ ผิวหิ้งๆเดิมๆเลยนะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานศพพระครูดูทรงสระอูนะ เป็นแบบนี้ อัฏฐธรรมรสนะคะพี่ค่ะ รายการนี้นะ เส้นเสี้ยนชัดเจนมาก ดูขอบตัดค่ะพี่ดูขอบตัดก่อน รายการนี้นะน้องขอเปิดที่700 บาทเช่นกันนะพี่นะ นี่มีรอยนิ้วเส้นเสี้ยน โอ้โห ชัดเจนแจ่มแจ้งเลยพี่ แท้ไม่แท้รบกวนพิจารณาด้วยตัวท่าน แบ่งปันให้ที่700 บาทนะคะ ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดเนาะ ค่าส่งจริงๆมัน67 บาท อ่ะพี่ดูตรงเลข0นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตสักครู่นะ ตรงโอ้โหพี่ดูเส้นเสี้ยนดู เยอะมากแท้ไม่แท้รบกวนพิจารณาด้วยตัวพี่นะคะ มีเส้นพุ่งเสาอากาศมาแบบนี้เลย รายการนี้เปิดกันเบาๆค่ะ700 บาท ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรืออยากเช่าบูชาทักไลน์น้องโบมาได้เลยนะจ๊ะพี่ รายการต่อไปนะคะ พี่เป็นเหรียญแม่ชีบุญแม่ชีแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ พี่ผิวหิ้งๆรูปไข่แบบนี้เลย ตอนนี้กำลังดังใน TikTok มาก เอาจริงๆ วันนี้มีมาให้ชม1เส้น เอ้ย1เส้น วันนี้มีมาให้ชม1เหรียญนะคะ แต่ส่วนมากเวลาที่น้องเห็นเขาจะเป็นเหมือนสวดคาถาเนาะ ตอนนี้แบบใน TikTok ก็เยอะมากนะ เอาจริงๆ พระแท้ดูง่ายนะ ฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยเนาะพี่เนาะ วันนี้ก็มีพระมาให้เลือกชม ใครได้รับเงิน Digital Wallet แล้วยินดีด้วยนะคะพี่ ส่วนน้องยังค่ะ รายการนี้ผิวหิ้งๆเดิมๆเลยอะพี่จ๋าพี่ดูน้องซูมให้เห็นกันชัดๆ แม่บุญเรือนนะ แม่บุญเรือน คุณแม่บุญเรือนนะ ตรงบุญเติมเนี่ยพี่ดูโอ้โห เส้นเสี้ยนบุญเหรียญ แล้วก็มีเส้นแดงๆฝอยๆอะไรแบบเนี้ย รายการนี้น้องก็เปิดที่700 บาทเช่นกันนะ ขอบตัดเป็นแบบนี้นะ เก่าๆผิวหิ้งๆเดิมๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ผิวหิ้งๆเดิมๆเล่นแสงแบบนี้ด้านหลังเป็นยันค่ะ มองข้ามนิ้วมือน้องไปนะ เหมือนแบบโอ้โหคนทำงานล้างจานอะ คืออยากทำเล็บนะ แต่ต้องล้างจานตลอดเลย เราเลี้ยงลูกด้วยนะคะ ตอนนี้อะ รายการต่อไปเนาะพี่เนาะ <coughs> นี่ค่ะพี่ เป็นเหรียญพระครู พิสิทธิ์ อัฐการนะคะพี่ หลวงพ่อคล้ายค่ะพี่ นครศรีธรรมราชเนาะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหันข้างยกมือไหว้แบบนี้ หลวงพ่อหันข้างยกมือไหว้ดูตรงห่วง รายการนี้น้องเปิดที่600 บาทจ้ะพี่จ๋านี่ตรงนิ้วมือนะ มีเล็บแบบนี้ด้วยอ่ะ นี่ดูตรงเส้นเสี้ยนบนเหรียญ นี่มีกระถางธูปมีเทียนด้วยนะว่าไม่ได้นะคะ เหรียญนี้น้องเปิดที่600 บาทค่ะพี่ดูขอบตัดขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์น้องโบมาได้นะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกที่จะโอนหรือไม่สะดวกเก็บเงินปลายทางไม่ต้องมา F นะพี่นะไม่ต้องมา F เล่นเนาะหนูแจ้งเลยนะหนูขายของจริงๆไม่ได้ขายของเล่นเวลาพี่ๆทักมาน้องดีใจนะ เอาจริงเวลาพี่ๆทักมาน้องดีใจแต่เวลาที่พี่ๆแบบ ปิดแล้วไม่รับอย่างเงี้ยคือมันโอ้โห fail นะเอาจริงๆแบบมันเสียโอกาสคนอื่นพี่ๆท่านอื่น รายการนี้ค่ะพี่นึกเป็นที่ระลึกค่ะในงานสร้างอุโบสถวัดสว่างอารมณ์จังหวัดภูเก็ตนะปี2501ค่ะพี่เปิดที่600 บาทแบ่งปันให้นะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญปีเก่าเป็นลึก ของพระอาจารย์ม่วงค่ะ ใครจิบแฟแลพระไปกับน้องโบบารมีอย่าลืมกดติดตามนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีให้เป็นวันศุกร์ที่ดีมากๆเนาะพี่เนาะรายการนี้ค่ะพี่ปี2472นะเป็นเหรียญเสมาแบบนี้เลย ขอบข้างบางๆการันตีว่าเป็นพระบ้านแท้ๆแต่ละวันแต่ละชุดนะคะพี่ๆจะมีหลากหลายคณาจารย์เนาะแล้วแต่วันก็ได้ใหม่เก่าค้าเขาเราก็เอามาค้าเขากันไปเพราะว่าในแต่ละวันในแต่ละบ้านเนี่ยโอ้โหราคาเปิดราคาเช่าแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันเนาะพี่เนาะส่วนมากน้องไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแต่ละบ้านจะเก็บพระเยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะแล้วคือเราต้องคัดแล้วบางองค์คือแบบบางท่านเขาเล่นพระเป็นอ่ะพี่เขาก็โอ้โหเอาราคาเกรงราคา จริงๆเนาะเอาน้องจะเปิดแบบต่ำๆไม่ได้เลยนะน้องขอราคานิดนึงรายการนี้น้องเปิดที่600ค่ะพี่600 บาท นี่เลยหลวงพระอาจารย์ม่วงค่ะ สนใจ EP ไหนนะคะแจ้ง EP พร้อมหมายเลขพระให้น้องได้เลยนะพี่นะ รายการนี้ค่ะพี่เปิดที่600 บาทผิวสวยเลยหิ้งๆเดิมๆนานๆเจอนะพี่นะพระอาจารย์ม่วงใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือรู้จักนะคะอยากเช่าบูชาทักไลน์น้องมาได้ เป็นเพื่อนกันในไลน์เดี๋ยวน้องส่งลิงก์ส่งรูปภาพให้รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองหลวงปู่สวงนะพี่นะหลวงปู่สวงแบบนี้เลย หลังยัน5แบบนี้นะคะเสา5รุ่นเทวดาเดินดินค่ะ วัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนะพี่นะนี่ขอบตัด รายการนี้ก็สวยเช่นกันนะพี่นะสวยมาก นี่ เปิดที่600 บาทเนาะพี่เนาะ600 บาท เริ่มแบบขึ้นเครื่องคอแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ Energy มาเต็มนะคะเช้าวันศุกร์แบบนี้น้องส่งของไม่เกินบ่าย 2นะคะ ส่งของไม่เกินบ่าย 2นะ ไปรษณีย์นะพี่นะ พี่ไปรษณีย์ก็น่ารักนะเวลาที่ใครไม่รับสายเขาจะดูสายด่วนสายตรงมาหาน้องแล้วว่าบอกว่าติดต่อลูกค้าให้หน่อยนะคะลูกค้าติดต่อไม่ได้เลยโอ้น่ารักมากเลยนะพี่ น้องเคยทำขนส่งเอกชนนะแต่ว่า คือเรารู้ระบบเขาทุกอย่างแต่ไปรษณีย์น้องรู้สึกว่าโอเคคือ แกแบบ แกมีหลักการในการทำงานทุกอย่างชัดเจนอะรายการนี้ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบแบบนี้เลย ผิวสวยๆนะพี่นะผิวสวยๆเดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะอันนี้ให้ดูเพื่อที่จะได้ชมเนื้อกันดีกว่า จะแกะได้ไหมเนาะเนี่ย เอาปากกาแตกไปเลยแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้อง สักครู่นะ เพราะว่าบางองค์มันดูในตลับแล้วมันไม่ชัดเจนนะ มันต้องแกะเนื้อให้เห็นกันแบบโจ้งๆภาษาบ้านนะเนาะ โจ้งๆแกะออกมาแล้ว โอ้โหขอแกะแค่นี้เนาะ ขอแกะแค่นี้นะพี่นะรายการนี้น้องเปิดที่600น้องเปิดที่600 บาทเดี๋ยวน้องจะซูมเนื้อให้เห็นชัดๆรายการนี้ได้มา ไปพร้อมตลับเลยพี่จ๋านี่ ใครไวใครได้นะคะใครไวใครได้ ใครชอบใครรักจัดมาค่ะใส่มาได้เลย600 บาท600 บาทพี่ไม่ต้องเสียน้ำมัน มาเองด้วยนะ จริงๆนะโอนเลยน้องส่งให้ฟรีอีกต่างหากนะคะพี่ๆอ่ะ600 บาทนี้ค่ะพี่พระสมเด็จ เนื้อหาสวยๆเลยนะนี่ สวยมากน้องก็อยากจะงัดออกมาแต่กลัวแบบมันหลุด แล้วคือมันจะนั่นไงอ่ะด้านหลังพี่ชมด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้นะผิวสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะพี่สภาพสวยเดิมๆแบบสวยแชมป์เลย รายการนี้นะเลี่ยมกรอบแบบนี้โอ้โหเก็บสภาพได้ดีมากเปิดอยู่ที่600 บาทแคปรูปภาพค่ะ EP นี้ EP ที่215ตรงกับเช้าวันศุกร์ที่27นะพี่นะ พี่แจ้งน้องโบได้เลยว่าเลี่ยมกรอบพระสมเด็จ เนาะพี่เนาะก็เดี๋ยวปิดไว้เหมือนเดิมดีกว่า เดี๋ยวเจ้าของเขาแบบ ใครเป็นเจ้าข้าวเจ้าของทักมาน้องส่งให้แบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นเขาเรียกว่า สายเมตตามหานิยมค้าขาย นี่เลยสาริกา ด้านหลัง เป็นแบบนี้เนาะเครื่องรางค่ะพี่สายเครื่องรางลงยาสวยๆไม่ได้ลงยาเขาเรียกว่าเนี่ยน้องก็เรียกไม่ถูกเนาะ สวยมากรายการนี้ พ่อค้าแม่ขาย หรือจะเช่าไปเป็นของขวัญอะไรก็ได้ ช่วงนี้เกษียณกันเยอะมากเลยนะคะพี่อ่ะมาเช่ามาบูชาไปสักองค์เปิดที่600 บาทเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอแบบนี้เลยหรือเอาไปใส่ไอ้ที่คล้องแล้วก็เสียบเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะพี่ที่เสียบที่อกหรือที่คออ่ะพกติดตัวไว้ได้ เครื่องรางนะรายการนี้เปิดที่600นะพี่นะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญกะโหลกนะ เป็นเหรียญกะโหลกแบบนี้เลยโอ้โหพี่ดูความจึ้งความปึ้ง เหรียญพรายกระซิบค่ะพี่ วัดดอนหูเหลี่ยม เอ้ยไม่ใช่ วัดดอนยานาวานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เนื้อทองแดงค่ะ เป็นพรายกระซิบค่ะพี่ เป็นเหรียญหน้ากะโหลกแบบนี้นะ ผิวเดิมๆ เดิมๆเลยพี่ พี่ดูเส้นเสี้ยน เดี๋ยวน้องลงให้ดู เป็นพรายกระซิบนะคะพี่ นี่ เส้นเสี้ยนบนเหรียญ ดูนี่ดวงตานะคะนี่ ดูนี่มีเส้น3เส้นทะแยงมาอย่างนี้เลย เปิดที่600นะคะ พี่เปิดที่600บาทค่ะนี่พี่ดูห่วง <coughs> รายการนี้น้องเปิดที่600บาท ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้ เหมือนเขาจะมีแบบลายอะไรสักอย่างเนาะ ก็ตามบล็อกตามพิมพ์เขานะคะ600ค่ะพี่ รายการต่อไปค่ะ พี่เป็นเหรียญเนื้อก็เนื้ออัปปากานะคะ พี่ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเขาเคยเลี่ยมมาเหรอ รายการนี้ค่ะ พี่หลวงพ่อทบค่ะ วัดโพทอง ตำบลนายม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะพี่นะ หลวงพ่อทบนะคะ นี่มีรอยจานทอทหารเป็นดอกไม้อยู่ตรงนี้นะนี่เป็นเนื้ออัปปากาค่ะ รายการนี้เปิดอยู่ที่600บาทเนาะพี่เนาะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้จ้ะ สวยเดิม สภาพสวยเดิมก็ใครชอบใครรักทักมาได้ รายการต่อไปนะคะ พี่เป็นเหรียญบาททองหลวงพ่อเงินค่ะ วัดบางคลานนะคะ พี่รายการนี้ออกจากวัดบางคลานนะเนื้อเป็นเนื้อกระไหลทองนปทนะคะ ด้านหลังเป็นนี้น้องเปิดที่600บาทเช่นกัน600บาทสวยๆเลยพี่เอาไปเลี่ยมกรอบคล้องคอได้เลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบร้อมทองร้อมเพชรคล้องคอได้เลย หลวงพ่อเงินปั๊มนูนแบบนี้นะคะ น้องเปิดที่600บาทค่ะ นี่รายการต่อไปนะคะ พี่เป็นเหรียญหยดน้ำอาจารย์จงค่ะ ผิวหิ่งหิ่งเดิมๆพี่ดูน้องจะส่องให้ดูตรงห่วง ผิวหิ่งหิ่งเดิมๆเลยนะพี่ดูเนี่ยโอ้โหสวยจัดชัดเจน หลวงพ่อจงหยดน้ำแบบนี้ค่ะ พี่นี่ขอบข้าง ด้านหลังค่ะพี่เหมือนเป็นลายนิ้วมืออะแล้วก็เนี่ยบล็อกอาจจะไม่ได้ตรงมากสักเท่าไหร่เนี่ยมีเส้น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 อย่างนี้เนาะพี่เนาะเปิดที่600บาทค่ะ แบ่งปันให้ <coughs> ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย เป็นไง เช้าวันศุกร์นี้อารมณ์สุนทรี อีกหนึ่งรายการนะคะ พี่เป็นพระสมเด็จเนื้อหาสวยๆเช่นกัน เนื้อเงาเงาก็เป็นเนื้อเงาเงากับหอยแบบนี้เลยพี่นี่พี่ดู รายการนี้ก็เปิดที่600นะ สวยมากเนื้อขาวๆอวบๆแบบนี้เลย พอซูมเข้ามา โอ้โหพี่ดูเห็นเม็ดแร่มวลสาร เปิดที่600จ้ะพี่เกตทารุซุ้มแบบนี้รับหลายองค์เราคุยกันได้นะใครที่เพิ่งเป็นลูกค้าลูกขายหรือเพิ่งเข้ามาชมเข้ามาดูฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยมีพระมาให้พี่ๆได้เลือกชมทุกๆวันนะคะพี่ดูตรงนี้เหมือนจะมีลายนิ้วมือ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวน้องจะต้องหา ไม้อะไรมาจิ้มบ้างแหละ นี่ จะได้ดูชี้ตำหนิให้ดูตรงนี้นะคะเป็นลายนิ้วมือแบบนี้เลย ก็สวยๆเนาะพี่เนาะรายการนี้นะ เกตทะลุแบบนี้เลยพี่โอ้โหดูแจ่มโปด รายการนี้เปิดที่600บาทแคปรูปภาพแล้วทักไลน์มานะคะพี่เปิดที่600บาทเท่ากันเลย รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญค่ะ เหรียญ กระไหลทองหน้าเงินแบบนี้เลย อายุ99ปีนะคะพี่ หลวงพ่อพัดค่ะพี่รายการนี้หลวงพ่อพัดนะเปิดที่500บาท ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะมีโค้ดเนาะพี่เนาะมีโค้ดตรงนี้ด้วย14นะคะพี่โอ้โหตื้นๆเลยโค้ดอะนี่รอยจาน เหรียญสวยมากเลยนะพี่ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหา อยากเช่าบูชา เปิดที่500เองนะพี่นะเปิดที่500เองอะพี่ดู สวยมากเป็นห่วงตันแบบนี้นะคะพี่แบบ เห็นแล้วรู้สึก สวยอะ ตรงฐานเขาคือแบบปั๊มดีมากเลยนะเอาจริงๆพิมพ์เขาสวยมากเลยพี่ และยิ่งเป็นพระสองเนื้อนะน้องรู้สึกว่าแบบมันดูขึงขัง สวยอะเอาจริงๆก็สวยอะ มีโค้ดให้ด้วยโค้ดลึกลึกมากเลย14เนาะพี่เนาะอ่ะ เปิดที่500ค่ะพี่เปิดที่500รายการต่อไปนะคะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อหาแบบนี้เลย เนื้อนวะหรือเป็นเนื้ออะไรเนี่ย ใต้ก้นนะคะพี่เป็น การหลงเขี้ยวแก้วรุ่นแรกค่ะพี่มีเลข80ใต้ก้นนะ แล้วก็มีรอยจางอย่างนี้เปิดที่500บาทเช่นกันค่ะ เปิดที่500บาทนะพี่นะ นี่หมุนให้ดูรอบๆองค์เลย องค์นี้เขามีตลับมาให้ด้วยนะเนี่ยมีตลับเก่าๆเลย เปิดที่500บาท เปิด500บาท อ่ะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระปิดตา หลวงพ่อแก้วนะคะลงรักด้านหลังเป็นแบบนี้ ขอบข้าง นี่เลย ได้มาพร้อมเดียวชุดเดียวกับชุด EP นู้นอะแต่ทีเนี้ยคือน้องไม่ได้เอาลงคู่กันนะคะ ไม่ได้เอาลงคู่กัน เนาะพี่เนาะรายการนี้เปิดที่500บาท ลงรักปิดทองเรียบร้อยรายการต่อไปนะคะพี่อันนี้เป็น เสือหลวงพ่อวงรุ่น6ค่ะพี่อันนี้เป็นเสือหลวงพ่อวงนะ วัดปริวาส บล็อกแก้มจุดนะคะนิยมยันรายการนี้นะบล็อกแก้มจุดนิยมยัน มีฟันด้วยอ่ะมีฟันสวยๆเลย นี่ มีน้ำหนักนิดนึงเนาะ นี่พี่ดูเปิดที่500 บาทค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นชินาร่าสองหน้าแบบนี้เลยชินาร่าสองหน้าก็เปิดที่500 บาทเช่นกัน500 บาทนะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระนาคปก ขนาดเล็กน่ารักแบบนี้เลยนะพี่นะเปิดที่400ค่ะ อันนี้เป็นวัดสำนักทองค่ะ จังหวัดระยองนะคะพี่ปี2556รายการนี้เปิดที่400 บาท นาคปก ใบมะขามนาคปกแบบนี้400รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระสมเด็จหลังนางกวักนี่ เนื้อทองเหลืองไฟไฟแบบเนี้ยเนี่ย ไฟไฟแบบเนี้ยเนื้อกระไหลทองหรือเหลืองเนื้อกระไหลทองสิไม่ใช่ทองเหลืองแต่ทีเนี้ยคือเหมือนแบบเนี่ยโดนไฟหรือลนไฟน้องก็ไม่แน่ใจนะน้องขอ400 บาทนะคะพี่รายการนี้เนาะ ใครชอบใครรักทักมานะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องโบได้ <coughs> รายการต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญบาทเงิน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 รอบเหรียญแบบนี้เลย วัดท้ายน้ำค่ะพี่2552รายการนี้เปิดที่400 บาทเช่นกันแบ่งปันกันเนาะพี่เนาะเป็นเหรียญ เงิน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 ล้านแบบนี้เลยเป็นเหรียญเจ้าสัว พี่ดู เป็นเหรียญเจ้าสัวเงิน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 แบบนี้เลยนะเป็น เนื้อทองแดงค่ะเนื้อทองแดง รายการนี้เปิดที่400 บาท ออกวัดท้ายน้ำนะพี่นะรายการนี้ ก็วันนี้นะคะน้องมีพระมาให้เลือกชม1ชุดชอบพระรายการไหนอย่าลืมทักหรือโทรมาได้รีบทักรีบโทรกันมานะน้องรอรับสายพี่ๆอยู่เนาะพี่เนาะอยากแพ็คพัสดุน้องเป็นคนตอบไลน์แล้วก็รับสายพี่ๆทุกท่านเองนะคะถ้า ไม่ได้รับสายใครต้องขออภัยเดี๋ยวน้องโทรกลับหรือทักไลน์มาแล้วน้องยังไม่ตอบรอสักครู่นะคะเพราะว่าตอนนี้ ตูดเริ่มชาร์จแบตไม่เข้าอีกแล้วอยากได้ใหม่เหมือนกันแต่ไม่อยากเอา iPhone นะคะตอนนี้ แพงมากตามไม่ไหว จริงๆราคาสูงมากเราเอาแค่พอใช้ได้อัดคลิปให้พี่ๆได้รับสายคุยโทรศัพท์ได้ก็พอแล้วเนาะพี่เนาะก็สำหรับวันนี้นะคะมีพระมาให้เลือกชม1ชุดชอบพระรายการไหนองค์ไหนรีบทักรีบโทรมาได้ หลวงพ่อเงินนะพี่รีบทักมาเลย สวยตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอน สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่องน้องไว้ด้วยนะพี่นะจะได้มีกำลังใจอย่าลืมกดถูกใจคลิปให้น้องด้วยจะได้มีกำลังใจในการอัดคลิปในทุกๆวันก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะใครที่บ้านเสี่ยงน้ำท่วมก็เก็บข้าวเก็บของเนาะเหมือนน้องน้องก็เริ่มรีบเก็บข้าวเก็บของ เดี๋ยว อัดคลิปอีกไม่กี่วันก็เดี๋ยวจะลาคลอดอีกแล้วนะคะพี่ๆแต่ว่าจะลาคลอดไม่นาน เพราะว่าคิดถึงพี่ๆทุกท่าน พี่ๆท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามากดติดตามกัน ไม่ต้องห่วงพี่ดูคลิปย้อนน้องได้เลย พระยังไม่ได้ปิดหมดนะคะ พี่ๆก็ช่องคนอื่นเขาปังกันจังเลยเนาะ <laughs> ช่องน้องก็เรื่อยๆ แต่การันตีว่าเป็นพระบ้านแท้ๆค่ะน้องไม่โกหก ทำงานอาชีพนี้นะคะเพิ่งก้าวขาเข้ามาไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านและสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ